สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกันกับ Arsenal Holic Thailand นะครับเจอกันกับวันนี้ครับวันวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สู่สรุปข่าว Arsenal แล้วก็หลังเกมอีกเล็กน้อยในนัดที่ Arsenal ออกไปเยือนกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ชนะสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งกันด้วยนะครับขอบคุณกับสปอนเซอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอส บี ที ครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอส บี ที สู่เรื่องของ Arsenal วันนี้หัวข้อที่น่าสนใจก็คือเรื่องแรกก็เป็นเกี่ยวกับหลังเกมของมิเกล อาร์เตต้ากับบทสัมภาษณ์ต่างๆนะครับสองผมหยิบเอาแท็กติกในวันนี้ จุดเด่นจุดด้อยของทีมที่เห็นได้ชัดนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันหรือว่าง่ายๆครับผมไปรับชมกันผ่าน Facebook หรือว่าทาง YouTube ของช่อง The Nortista ของผมส่วนตัวได้จะเห็นเป็นแท็กติกทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ค่อยที่จะเอาแท็กติกลงมาลงในที่นี้เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันจะต้องลงรายละเอียด detail แล้วก็บางคนอาจจะชอบอ่านมากกว่าพูดเพราะว่าที่แบบว่าฟังคลิปบางทีมันก็นานจนเกินไปดังนั้นผมเลยหยิบออกมาเป็นเกี่ยวเรื่องของการเขียนนะครับผ่าน Facebook Fanpage ของผมก็ไปกด ดูกันได้นะครับจะไลค์หรือว่าจะกด Subscribe นี่ก็ต้องขอบคุณไว้กันก่อนด้วยนะครับเรื่องที่สามก็คงเป็นเรื่องของเจ้าหนู บาโลกันนะครับที่มีข่าวว่าจะย้ายจากสโมสรอาร์เซนอลหลังจากที่ ยังไม่มีการต่อสัญญาใหม่แล้วก็สัญญาของเขานั้นจะหมดในช่วงของฤดูกาลหน้านะครับมีการเจรจาแล้วแต่ว่าไม่ คุยกันไม่รู้เรื่องกันนะครับ สาม สี่ ก็คือจะเป็นเรื่องของเกนดูซี่ครับเมื่อมีข่าวว่า แอตมาดริดสนใจจะแลกตัวเกนดูซี่กับโทมัสพาเตนะครับ ห้านะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทีม หน่วยกายภาพของอาร์เซนอลครับเมื่อหัวหน้ากายภาพอาร์เซนอลจะย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเลยไปดึงตัวนะครับหัวหน้ากายภาพที่มาจากฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับอันต่อไปก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับของกองกลางที่อาร์เซนอลสนใจเป็นกองกลางจากสโมสรเลบันเต้นะฮะซึ่งอาร์เซนอลก็อยากได้มาแล้วก็ค่าตัวเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับดานิโล เปเรล่านั้นอย่างที่บอกแล้วว่าอาร์เซนอลสนใจจริงๆแต่ตอนแรกก็มีข่าวว่าราคาอาจจะไม่ถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ นะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นค่าฉีกสัญญาของเขาขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรหรือว่าฝั่งของปอร์โต้ต้องการที่จะปล่อยตัวแล้วไม่ต้องต้องได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านยูโรนะครับส่วนกับกรณีอื่นๆนะครับก็น่าจะเป็น เกี่ยวกับโซเลอร์นะครับผมซึ่งเป็นกองกลางของบาเลนเซียซึ่งอาร์เซนอลก็ยังคงอยากได้อยู่กับมาร์คไอ้ขออภัยครับผมก็มีคาร์ลอสโซเลอร์แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือมาร์คโรคานะครับของเอสปานจอลที่ปืนโตก็อยากได้อยู่แล้วก็ยังคงมีข่าวอย่างเนืองๆแต่ว่ายังไม่ค่อยชัด ออกมาแบบในทางทิศทางที่มันเห็นตรงมากเท่าไหร่นะครับผมก็เลยหยิบมาเล่าให้คนได้ฟังอีกรอบหนึ่งส่วนสุดท้ายก็คงจะเป็นการประกบคู่ฟุตบอล เอฟ เอ ครับซึ่งจะแข่งกันในช่วงของวันที่ สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคมเมื่อแมนยูต้องเจอกันกับเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลต้องเจอกันฝั่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่คือประเด็นข่าวที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ครับไปสู่เรื่องที่เราเตรียมเอาไว้กันก่อนแล้วกันนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่ประเด็นเกี่ยวกับ หลังเกมที่อาร์เซนอลเจอกันกับทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ชนะสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่หลังเกมกับมิเกลอาร์เตต้าครับมิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์สำหรับเกมเกมนี้ออกมาค่อนข้างหลากหลายความคิดเห็นนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างครับผมเรื่องแรกก็คือผลของการแข่งขันเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาพอใจกับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเพราะว่าการที่มาที่บรามอลเลนส์เนี่ยเป็นการ มาเยือนทุกครั้งยากตลอดเลยแล้วก็อาร์เซนอลเองมีฟอร์ม เยือนที่ไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็พอทีมโดนตีเสมอเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ต้องบอกว่าต้องชื่นชมกับสปิริตแล้วก็ action ของนักเตะทุกๆคนนะครับผมที่ยังคงต้องการจะสู้เต็มที่แล้วก็ได้ประตูขึ้นมานะครับพอทีมเก็บชัยชนะได้มาสองเกมติดต่อก็ต้องบอกตามตรงว่ามันต้องบอกว่ามันเป็นเกมเยือนสี่นัดติดของทีมแล้วก็เก็บชัยได้สองเกมก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างโหดแต่ทุกคนก็มีความสุขครับกับเกมที่เกิดขึ้นในวันนี้บรรดานักเตะทั้งผู้เล่นตัวรุกแล้วก็ตัวรับเนี่ยก็ ถือว่าพร้อมใจช่วยเหลือกันได้ค่อนข้างดีแต่ก็ยังคงมีอีกหลายอย่างที่จะต้องมีการปรับกันแต่ว่าวันนี้ทุกคนกลับไปอย่างมีความสุขนะครับเกมนี้ที่มีความประทับใจก็คงจะเป็นเรื่องเรื่องของ attitude ของนักเตะที่ทุกคนมีส่วนร่วมกับเรื่องของการเล่นในเกมนะครับแล้วก็ ก็บอกว่าจริงๆแล้วมีการเตรียมตัวความพร้อมรับมือกับการที่จะรับมือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่แล้วแต่สุดท้ายก็ก็ต้องอาศัยนักเตะที่มีการตอบสนองเกิดขึ้นกันด้วยนะครับในอาการบาดเจ็บของดาบิดลุยส์จะมีการประประเมินผลของทีมแพทย์อยู่แต่ว่าเขามีอาการปวดอยู่เหมือนกันส่วนฟอร์มของเทเลนทินี่นั้นต้องบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถที่น่าเหลือเชื่อแล้วก็ attitude ดีมากๆคนหนึ่งนะครับคุณอย่าลืมว่าเขามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักยาวหกจนถึงเจ็ดเดือนซึ่งพอเขากลับมาลงเล่นเนี่ยเขามีหัวใจที่ค่อนข้างใหญ่มากผมว่าเป็นคนที่แบบใจสู้ตลอดเลยนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ เชื่อว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับในตัวของนิโคล่าเปเป้ก็บอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นนะครับที่เห็นเปเป้เริ่มที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองได้บ้างแล้วเหมือนกันแต่ว่าหลักๆของเปเป้เนี่ยก็คือเปเป้จำเป็นที่จะต้องพยายามให้ตัวเองเนี่ยอย่าหลุดออกจากเกม จากเกมการแข่งขันนะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าเขาอยู่ในเกมการแข่งขันมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้เขานั้นมีผลต่อเกมเกมนั้นแล้วก็เขาเป็นคนที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเกมให้มันดีขึ้นได้นะครับผมอาจจะไม่รู้จักตัวเขามากเท่าไหร่แต่ผมก็เชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ ต้องการที่จะให้เขาดึงความสามารถเหล่านั้นเนี่ย เอามาใช้ใน เกมแต่ละเกมให้มันถูกที่ถูกทางนะครับสุดท้าย ก็พูดถึงเรื่องของเปเป้เขามีความผ่อนคลายกับทีมบ้างหรือยังก็บอกว่าเปเป้เองก็ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่ได้เห็นคือเขาพยายามที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับระบบของทีมให้มากที่สุดนะฮะซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับตัวของเขานั่นเองนะครับ นักเตะที่ได้ Man of the Match สำหรับการแข่งขันก็คงจะหนีไม่พ้นฝั่งของคีรันทีนี่นะครับอันนี้เป็นจากการโหวตของแฟนบอลนะครับผมเทียนี่เนี่ย cross ball ทั้งหมดด้วยกันห้าครั้งนะครับแล้วก็แย่งบอลจากคู่แข่งได้สองครั้งผ่านบอลไปในพื้นที่ ของ ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันรวมไปถึงกับการแย่งบอลจากคู่แข่งได้ทั้งหมดด้วยกันห้าครั้งนะครับเมื่อคืนฟอร์มที่ก็โดดเด่นอย่างที่บอกคือ ในที่ในไลฟ์ครับก็ไปดูกันได้กับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็จะเห็นชัดๆว่า เชียนี่เมื่อคืนเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายก็จริงแต่ว่า ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างครบเครื่องมีความสมดุลทั้งเรื่องของเกมรุกเกมรับอะมันเลยทำให้เวลาที่จะลงมาช่วยเกมรับของอาร์เซนอลเขาก็ช่วยได้เวลาที่ขึ้นไปเติมเกมรุกก็คือทำได้เนียนตามากๆนะครับผมซึ่ง เป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับของสโมสรอาร์เซนอลนะครับและทำให้ฝั่งของโคลาชินักเนี่ยต้องกลายมาเป็นฟูลแบ็กนะครับ เป็นเป็นเซนเตอร์แบ็กคนที่สามมีอีกอันนึงมีคนถามมาว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันไหมครับที่โคลาแจกนั้นกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเพราะว่าเรื่องของส่วนสูงผมขอเช็คนิดนึงครับผมลืมดู โคล่าเนี่ยสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับส่วนคีแรนทีนี่นั้น เทียนี่ มีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ด สิบแปดเซนติเมตรนะครับก็ทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้ฝั่งของโคล่านั้นได้ไปเล่นเป็นตัวเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับผมอีกหนึ่งเหตุผล ไปสู่หลังเกมนะครับคร่าวๆทุกคนได้รับชมกันนะครับในรายการ Match of the Day ได้มีการพูดถึงสองประเด็นด้วยกันนะฮะก็คือประเด็นแรกเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเป็นเป็นจุดเด่นของนักเตะของอาร์เซนอลชุดนี้มี positive thing ที่มันเกิดขึ้นซึ่งอเล็กซ์นะครับซึ่งอเล็กซ์มอร์แกนที่เป็นนักเตะของอาร์เซนอลเก่าเนี่ยไอ้ขอไปครับอเล็กซ์สกอตนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะอาร์เซนอลซึ่งเป็นนักเตะผู้หญิงนะปัจจุบันอายุสามสิบห้าปีแล้วก็ คือประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลเยอะมากแล้วก็ได้รับเชิญไป ออกรายการนี้ร่วมกับฝั่งของดิออนดับลินอดีตศูนย์หน้าของโคเวนทรีแมนซิตี้อะไรเงี้ยนะครับผมก็อ่ะเขาพูดถึงเรื่องแรกก็คือเรื่องของความจุดเด่นของในรูปของอาร์เซนอล อ่าจริงๆคลิปนี้ผมเอาลงในที่ Arsenal Holic แล้วนะครับไปดูกันนะเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเอาลงให้กับเพื่อนๆใน YouTube ได้เพราะมันผิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ง่ายๆครับการเซตเกมของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะฮะอย่างลูกนี้ วีล็อกได้บอลขึ้นมานะครับเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ส่งไปทางฝั่งซ้ายให้กับคิแรนทินี่ทีนี้เปิดบอลเข้ามาก็ให้เป็นฝั่งของเปเป้ขึ้นมายิงก่อนที่บอลจะออกทาง เสาข้างออกไปซึ่งซึ่งในเรื่องของวิธีการเล่นอ่ะมันบอกว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นขุมกำลังดาวรุ่งของอาร์เซนอลที่น่าสนใจเพราะนักเตะที่มีการพูดถึงสามในสี่คนเนี่ยก็จะมีบูโยซาก้าเอ็ดดินเคเทีย โจวิล็อกทั้งสามคนนี้อายุนะครับเฉลี่ยแล้วราวที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีเท่านั้นส่วนเปเป้อาจจะแก่สุดแต่เพิ่งจะถูกดึงตัวมาก็หมายความว่าเขาก็คือเป็นดาวตัวรุกดาว ตัวรุก แนวรุกที่เป็นชุดใหม่ของอาร์เซนอลนะครับผมอันนี้มีการพูดถึงไว้อันต่อไปนะครับลูกนี้เนี่ยมันเป็นลูกที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบใจนะครับลูกนี้บอลถูกตัดได้ตรงผู้สาตรงตรงตัวเซนเตอร์แบ็กถูกส่งให้กับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับเอ็ดดี้ได้บอลเสร็จปุ๊บ การขึ้นของอาร์เซนอลมันจะเป็นขึ้นเป็นลักษณะของนักเตะสามคนเหมือนกับแมนซิตี้เดะเลยครับผมพรุ่งนี้ที่ผมจะปล่อยการขึ้นเกมของแมนซิตี้ให้ในแฟนเพจให้ดูอีกรอบหนึ่งเราก็ไปดูกันได้จะเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากทีเดียว เอ็ดดี้ได้บอลนะครับปีกสองข้างก็จะวิ่ง วิ่งขึ้นไปข้างบนเหมือนปกติซึ่งลูกนี้พอเอ็ดดี้ได้บอลเสร็จปุ๊บเอ็ดดี้ส่งบอลให้กับ บุกโยซาก้านะครับและซาก้าเองก็แตะบอลให้กับเอ็ดดี้อีกรอบหนึ่งเอ็ดดี้ก็วิ่งขึ้นมาเกือบหลุดแล้วแต่ว่าบังเอิญว่าคู่แข่งก็มาตามสกัดได้ก่อนซึ่งลูกนี้สวยนะนะครับเสียดายที่แบบไม่ไม่ได้ลูกต่อไปนะครับลูกนี้ก็ บอลถูกบอลถูกโหม่งมาจากกองหลังนะครับบุกโยซาก้าได้ได้บอลจับหนึ่งจังหวะล็อกหลบคู่แข่งเสร็จปุ๊บนะครับ เขาขยับเข้าไปอยู่ข้างในนะครับอย่างที่เราได้เห็นเมื่อวานที่ผ่านมาทำให้ทั้งกองหน้าเนี่ยอย่างเอ็ดดี้เคเทียแล้วก็ เปเป้เนี่ยครับผมสามารถที่จะขยับออกปีกทั้งสองข้างได้นะครับผมก่อนที่จะ speed ขึ้นมานะครับเห็นชัดเจนว่าการเล่นของอาร์เซนอลใช้ความฉาบฉวยได้บอล direct ได้เร็วขึ้นแล้วก็คู่แข่งก็ตามมาไม่ทันบอลถูกส่งไปที่เอ็ดดี้เคเทียเปเป้ไปฝั่งขวาก่อนที่เอ็ดดี้จะได้บอลแล้วก็ส่งไปให้กับเปเป้ฝั่งขวาแต่ยิงไม่ได้ครับผมแต่สุดท้ายลูกนี้ก็เป็นลูกประตูชัยชนะเพราะว่าคนที่เติมขึ้นมาก็คือเป็นฝั่งของดานี่เซบายอสมาทำประตูให้กับอาร์เซนอลไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของจุดเด่นของอาร์เซนอลสำหรับเกมเกมนี้เขาได้เห็นมาแต่จุดด้อยอะครับเพื่อนๆครับโอ้โหเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะเรื่องของลูก set piece ครับอาร์เซนอลมีลูก set piece ที่แย่มากนะครับมีจังหวะหวาดเสียวด้วยกันทั้งหมดหกลูกด้วยกันแล้วก็โดนยิงไปสามประตูแต่เป็นประตูจริงๆหนึ่งประตูเพราะว่าอีกสองประตูนั้นเป็นเรื่องของล้ำหน้ามีปัญหาพอสมควรครับเพื่อนๆครับทั้งเรื่องของหลักๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เห็นในจังหวะที่เขามีการเอามาให้ดูเนี่ยก็คือว่าส่วนหนึ่งก็คือ อาร์เซนอลมีการยืนประกบคู่แข่งที่มีปัญหามากๆนะครับผมอย่างลูกนี้ นักเตะอาร์เซนอลสิบเอ็ด คนอยู่ในกรอบเขตโทษ เพราะรู้อยู่แล้วว่าคู่แข่งเนี่ยมีลูก set piece อันตรายยังไงนะครับผมทีนี้มาให้ดูอันดับอันดับอันต่อไปครับ เขาจะให้ดูกันนะครับผมนักเตะอยู่ด้วยกันประมาณ สาม คนคือลากาแซตลุยส์แล้วก็มาเลนไนส์ที่เอามาให้ดูหลักๆ สาม คนเนี่ยบอลมันถูกโยนไปหาฝั่งของดาบิดลุยส์แต่ลุยส์กลับไม่กระโดดขึ้น แล้วนักเตะที่กระโดดขึ้นมาโหม่งของคู่แข่งเนี่ยก็คือตัวประกบที่มาจากไมเลนไนส์อ่ะดูใหม่นะครับไมเลนไนส์ตามประกบอยู่ ฝั่งนั้นน่าจะเห็นนะตรงนี้ก็อยู่ เสร็จแล้วพอบอลมาถึงหน้าโกครับลุยส์ไม่โดดไมเลนไนเองก็ไม่ตามจนสุดๆ ส่วนฝั่งของลากาแซดเนี่ยก็ไม่ได้วิ่งเข้าไปข้างในนะครับไปอยู่ข้างหลังของคู่แข่งเบอร์เจ็ดแล้วก็สุดท้ายคู่แข่งก็โหม่งประตูเข้าไปแต่มันกลายเป็นลูกล้ำหน้า จากตรงนี้แล้วมันมาจากส่วนผสมส่วนหนึ่งก็คือว่าอาร์เซนอลเล่นเกมรับในเฉพาะเรื่องของการยืนตำแหน่งนั้นไม่เป็น นะครับนักเตะเองก็ไม่เป็นโอเคผมเข้าใจอยู่ก็คือว่าจะให้นักเตะตัวรุกมายืนแบบเป็นๆจริงๆมันก็ลำบากสองคืออาร์เซนอลไม่มีหัวใจในแนวรับคนที่คอยสั่งการว่าควรเล่นยังไงนะครับเหมือนกับฝั่งของลิเวอร์พูลฮะลิเวอร์พูลเนี่ยพอพวกเขาได้ตัวของเฟอร์กิลฟานไดเข้ามาร่วมทีมเพื่อนๆเห็นไหมครับจากทีมที่แบบดูแย่ๆมี ลอฟเรนมีโจโกเมสอะไรอย่างเงี้ยพอฟานไดเข้ามาเสร็จปุ๊บโหขันน็อตให้กับลิเวอร์พูลทันทีลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่น่ากลัวขึ้นมาทันทีเรื่องของแนวรับ ป้องกันได้ดีไม่พอนะครับใช้เกมรุกจากเกมป้องกันตัวเอง counter attack ไปทำประตูคู่แข่งได้อีกซึ่ง ยอดเยี่ยมมากกับฝั่งของลิเวอร์พูลซึ่งอาร์เซนอลยังไม่มีไปดูกันต่อนะครับจังหวะอื่นๆของทีม ลูกนี้เป็นลูกทุ่มไกลนะครับในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีนักเตะของเชฟฟิลด์อยู่เพียงแค่คนเดียวครับผมแต่ว่าพอบอลถูกมานะครับมุสตาฟี่ขึ้นไปโหม่งแต่มุสตาฟี่โหม่งได้ไม่เต็มหัวโหม่งได้ เฉียด คือกะไม่ดีอะครับโหม่งเฉียดบอลมันก็เลยออกไปข้างหลังนะครับมุสตาฟี่แย่งโหม่งด้วยกันเพราะบอลออกไปข้างหลังซึ่งก็เสียดายนะครับผมคู่แข่งถ้าหากว่า จิ้มโดนนิดเดียวก็บอลน่าจะเข้าประตูไปนะครับผมกับแม็กโกรดิกนะครับลูกนี้เหมือนกันครับก็เป็นลูกตั้งเตะลูกนิ่งทั้งหมดอาร์เซนอลมีคนในกรอบเยอะมากนะครับผมซึ่งก็ยังปล่อยให้คู่แข่งโหม่งได้นะครับผมทีนี้ดีที่ว่ามันไม่น่ากลัวเท่าไหร่นักนะครับหรือแม้แต่เรื่องของลูกนี้เปิด set piece เข้าไปปรากฏว่า คู่แข่งก็ไป จิ้มได้ดีนะฮะที่ลูกนี้เนี่ยมันไป เซฟได้แล้วก็มีเรื่องของล้ำหน้าเข้ามาเกี่ยวข้องกันก่อน นะครับส่วนลูกนี้ครับ เห็นชัดเจนที่สุดเลยว่าการยืนตำแหน่งตั้งแต่อาร์เซนอลเนี่ยไม่รู้เรื่องครับ โฮลดิ้งโคลาชนักแล้วก็เทียนี่ ถ้าถ้าคู่แข่งเปิดบอลเข้ามาสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับคุณต้องยืนอยู่หลังคู่แข่ง เพื่อที่จะได้เห็น vision ของคู่แข่งหรือเปล่านะครับ เห็นชัดเจนว่าคู่แข่งเห็นทันทีว่าบอลมันจะถูกมาตรงไหนแล้วก็เขาก็วิ่งวิ่งย้อนหลังเข้าไปก็ได้ดีที่บอลมันไม่เข้าเพราะว่าบอลมันเฉี่ยวไปข้างๆซึ่ง คือคุณตั้งรับอะแต่คุณมองแค่บอลแต่คุณไม่มองว่าคู่แข่งวิ่งไปตรงไหนอะมันก็ลำบากกับเรื่องของการตั้งรับแล้วแล้วประเด็นก็คือว่าคนที่อยู่ข้างหลังอะทั้งโคล่าทั้งเทียนี่ทั้งซาก้าเนี่ย จริงๆจะเห็นด้วยกันทั้งหมดสี่คนด้วยซ้ำดูสินะครับทางขวาสุดก็มีซาก้าอีกคนหนึ่งไม่มีใครสื่อสารใครเลยว่าระวังข้างหลังนะเว้ยเขาอาจจะวิ่งแซงก็ได้ นะครับ ยังไม่หมดครับมีอีกลูกนี้ลูกที่เป็นประตูนะครับบอลถูกเปิดเข้ามาอาร์เซนอลยืนแผงยาวกันเลยแต่สุดท้าย ซึ่งลูกนี้เนี่ย ผู้รักษาประตูกับวิ่งถอยหลังไปนะครับเพราะว่า เขาไม่ควรจะวิ่งถอยหลังเขาควรที่จะวิ่งออกมาแล้วก็กระโดดชกบอลก็ได้ซึ่งสุดท้ายปรากฏว่าวิ่งถอยหลังไปเสร็จปุ๊บนะครับ โคล่าเองก็เตะสกัดใส่แล้วโดนมุสตาฟีก่อนที่จะโดนเป็นประตูหนึ่งประตูหนึ่งไปซึ่ง โอ้ยปัญหาของทีมในเรื่องของการเล่นเกมรับนะครับเยอะมากนะครับเยอะจนรู้สึกว่า อะไรวะคือก็เป็นเหมือนเดิมครับ the same old Arsenal เหมือนเดิมแต่ที่บอกคือว่ามันก็ต้องใช้เวลากับการปรับปรุงแก้ไขจนถึงช่วงในรายงานบอกว่า เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องของแนวเรื่องของแง่ลบแล้วล่ะมาพูดแบบแง่ดีดีกว่าคือมันยังมีเรื่องของเด็กๆนักเตะดาวรุ่งที่แบบน่าดูน่าชมเกิดขึ้นอยู่นะครับอ่ะโอเคนี่คือประเด็นเรื่องของหลังเกมนะครับ ไปกันต่อกับ เกนดูซี่ครับมีข่าวออกมาว่า อาจจะมีการแลกตัวกันเกิดขึ้นระหว่างเกนดูซี่กับปาเต้หรือเปล่าถ้าหากว่าลากาแซตนั้นไม่ได้ย้ายไปสู่แอตมาดริดนะครับโดยที่ฝั่งของดีโก้ซิเมโอเน่เองก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบ เกนดูซี่อยู่แล้วดังนั้นทำไมถึงไม่เอาดีนี้ให้เกิดการแลกกันนะครับก็ยังไม่ ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้เท่าไหร่ก็มีข่าวออกมาอยู่แต่ว่าผมก็ยังไม่ให้น้ำหนักเท่าไหร่ก็แค่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับผมเผื่อว่ามันจะมีความเป็นไปได้ข้างหน้านะครับผมทีนี้ไปกันต่อกับประเด็นของบาโลกันนะครับวันนี้เพิ่งจะมีข่าวออกมาสดๆร้อนๆ บาโลกันก็คือนักเตะเสื้อแดงคนนี้แหละครับผมน้องยังไม่เคยขึ้นชุดใหญ่อย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแต่ว่าขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วล่ะ นะครับก็เดวิดเดวิดออนสตีนนะครับออกมารายงานตอนนี้ว่า อาร์เซนอลพร้อมจะปล่อยตัว บาโลกันออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นไม่ยอมจะไม่ยอมตกลงสัญญาใหม่กับทีมโดยที่สัญญาของเขานั้นจะหมดในฤดูกาลหน้าก็คือเป็นนักเตะรุ่นเดียวกันกับโกโยซาก้าแล้วก็จะหมดในฤดูกาลหน้านะครับก็มีคำถามว่าทำไมถึงไม่ต่อสัญญาเพราะว่าเจ้าตัวมีสถิติกับการเล่นให้กับอาร์เซนอลในชุดสิบแปดปี ยู สิบแปด ปีแล้วก็ ยู อ่า ยี่สิบสามแล้วว่าทีมสำรองเนี่ยสถิติของเขาเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วก็แบบโหดมากอะครับผมลงไปทั้งหมดด้วยกันเจ็ด สิบ อ่าเดี๋ยวนะฮะเจ็ดสิบเอ็ด เกมยิง ห้าสิบสอง ประตูแล้วก็แอสซิสต์อีก สิบสอง ลูก ครับแล้วก็ล่าสุดมีการเปิดเผยข่าวเบื้องลึกออกมาอีกรอบว่าเหตุผลที่อาร์เซนอลไม่ยื้อที่จะเจรจาสัญญาเจ้าตัวเนี่ยเพราะว่าหลักๆก็คือ ใน base พื้นฐานปกติของสโมสรอาร์เซนอลครับเมื่อตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี นักเตะจะได้รับการต่อสัญญาหรือว่าเจรจาให้เซ็นสัญญานักเตะอาชีพอย่างเป็นทางการซึ่งมันจะเป็นสัญญาแบบ base พื้นฐานปกติของนักเตะเลยก็คือว่าจะมีค่าจะมีค่าเหนื่อยเท่านี้ จะ ห้าพัน หรือว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์เป็น base พื้นฐานของเขาอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าสโมสรต้องไม่ต้องการที่จะให้นักเตะไปโฟกัสที่ตัวเงินเพื่อพอได้เงินมาคุณอาจจะเอาเงินไปใช้จ่ายไปหลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งอาร์เซนอลเองก็ต้องมีการป้องกันตรงนี้ครับผมยกเว้นว่าคุณจะมีคนเป็นคนที่แบบโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับถึงจะมีการเจรจาและต่อสัญญายาวหรือว่าให้ค่าเหนื่อยที่มันสูงออกไปนะครับโดยบุกโยซาก้าเนี่ยเราจะได้ยินแล้วว่าเขาอาจจะได้ค่าเหนื่อยจนถึงประมาณ สามถึงสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพราะว่าพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เป็นนักเตะที่ มีศักยภาพมากขนาดไหน แต่ว่าในรายของมาโลกันเนี่ยเอเย่นกับพยายามที่จะเรียกร้องค่าเหนื่อยของเขาให้สูงกว่า base ปกติของสโมสรอาร์เซนอลซึ่งอาร์เซนอลเองพยายามที่จะเย็นๆที่จะคุยที่จะพูดด้วยแต่สุดท้ายอาร์เซนอลเองก็ไม่เอาละในเมื่อไม่ต่อก็ ปล่อยแล้วกัน นะครับโดยที่นักเตะดาวรุ่งกองหน้าของอาร์เซนอลยังมีจอห์นจูเลสอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มดีๆจริงๆอาร์เซนอลมีนักเตะดาวรุ่งที่ฟอร์มดีๆหลายคนกับตำแหน่งของกองหน้านะครับ คอยนะครับคอยอีกคนหนึ่งจอห์นจูเลสอีกคนหนึ่ง มาลอนกรีนของกรีนวูดที่มันของแมนยูป่ะวะอีกคนหนึ่งของอาร์เซนอลอะไรวูดวูดมันแหละผมจำไม่จำไม่ได้นะชื่อประมาณนี้แหละคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ไปเอามาเอาไปไปดึงตัวมาจากเขาเมื่ออายุประมาณสักสิบหกปีอะ แล้วก็ตอนนี้ก็ฟอร์มดีมากนะครับก็มีอีกหลายคนมากๆที่อาร์เซนอลน่าจะขึ้นมาแทนที่ได้ดังนั้นปืนใหญ่ก็เลยมองว่าในเมื่อไม่ต่อในเมื่อยื้อมากๆก็ไม่ต่อแล้วกันเพราะว่า ขณะที่คนอื่นเนี่ยอย่างเช่นเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเนี่ยได้รับโอกาสกับการลงสนามก็โชว์ผลงานได้ดีแต่ว่า ยังไม่มีการมาเรียกร้องค่าเหนื่อยให้มันให้มันมากเรื่องเท่ากับบาโลกันเลย นะครับก็เลยทำให้เรื่องนี้ยังคงเป็นที่ยืดเยื้ออยู่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวโพสต์ ไอ จี กำลังซ้อมกับ ซิกโซเรสพร้อมกับภาพภาษาอังกฤษ น่าจะเป็น Patience นะครับผมซึ่งแปลเป็นไทยว่าเป็นความอดทนอดกลั้นซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องไหนเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็มารายงานให้ทุกคนได้รับฟังเพราะว่าอาจจะหลายคนอาจจะด่าเฮ้ยทำไมไม่ต่อทำไมไม่ดึงขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับได้ซ้อมหลายครั้งแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสุดท้ายนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ ไปกันต่อแล้วกันครับผมก็เป็นเรื่องของ ทีม physical นะครับผมทีมกายภาพบำบัดของสโมสรอาร์เซนอลครับ ไหนละอ่ะโอเคมาแล้วคนนี้ คนนี้เขาคือใครคนนี้ก็คือ อ่าคริสมอร์แกนนะครับเคยเจออยู่นะครับเคยเจออยู่เหมือนกัน ก็เพิ่งจะย้ายมาสู่ทีมเมื่อได้สองปี นะฮะก็ก่อนหน้านี้คือเคยทำงานกับลิเวอร์พูลมาก่อนแล้วก็ล่าสุดลิเวอร์พูลจะขอดึงตัวกลับไปร่วมทีมก็เลยจำเป็นต้อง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 กลับไปนะครับต้องกลับไปร่วมทีมเอ๊ะคนนั้นมันไม่ใช่นี่ที่ผมเจอ ไม่น่าจะใช่คนนี้ไม่ชัวร์ครับเพราะว่า หน้าคล้ายๆกันแล้วก็หนวดเคราเฟิร์มเหมือนกันหมดเลยแต่เขาจะกลับไปทำงานให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าจะมีแฟนบอลบอกว่าเออปรับปรุงทีมแพทย์ทีมฟิสิกส์ใหม่ก็ดีนักเตะเจ็บเยอะเหลือเกิน ถ้าเขาไม่ดีทำไมถึงไปถือทำงานกับลิเวอร์พูลทั้งทั้งลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แบบตั้งแต่ด็อกเตอร์แกรี่โอโอโอดิสทรอลแล้วในที่แบบลิเวอร์พูลก็อยากได้เพราะว่าเป็นนักเตะที่มีเป็นเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานแต่ประเด็นคือนักเตะของอาร์เซนอลมันชอบเจ็บเองบ่อยๆเจ็บเองเรื่อยๆนะครับอันนี้มันเลยทำให้ทีมมีปัญหาครับโดยถ้าหากว่าเขาไปแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเองก็จะไปดึง นักฟิสิกส์ชาวบราซิเลียนนะครับไม่ใช่นักฟิสิกส์สินักกายภาพชาวบราซิเลียนก็คือ มัตซิโอตินะครับผมซึ่งคนนี้เนี่ยบรูโน่นะฮะบรูโน่มาซิโอตินะฮะมาซิโอติเคยเคยมีความสนิทกันกับทั้งเอดูกาสปานะครับว่าเคยทำงานด้วยกันที่โครินเธียสแล้วก็ ที่ทีมชาติบราซิลนะครับแล้วก็เขาก็ได้รับความเขาเรียกว่าอะไร ได้รับ การยกย่องที่ดีนะครับผมจากนักเตะประเภทวันเนม่าอะไรเงี้ยด้วยนะครับก็น่าสนใจอาจจะเข้ามาช่วยปรับทีมอาร์เซนอลให้มันดีขึ้นก็ได้นะครับผมก็รอดู ก็เป็นเรื่องของหลังบ้านครับอาร์เซนอลสนใจนักเตะของลาเวนเต้ครับราคาไม่น่าจะถึงยี่สิบล้านยูโรกับนักเตะจากทวีป ยุโรปคนนี้นะฮะจาก ประเทศมาซิโดเนียเหนือนะครับมาซิโดเนียเหนือ เอ่อ ก็นะครับซึ่งเป็นนักเตะของลาเวนเต้ชื่อว่าอินิสบาร์อินิสบาร์ทีนะครับผมอินิสบาร์ที ชื่อประมาณนี้แหละในตัวของคนอื่นๆที่อาร์เซนอลให้ความสนใจก็จะมีอยู่ อ่ะตรงนี้นะครับก็เป็นฝั่งของคาร์ลอสโซเลอร์นะครับสี่สิบล้านยูโรจากบาเลนเซียแล้วก็มีมาร์คโรกาจากเอสปันยอลก็สี่สิบล้านยูโรก็จะแพงเหมือนเดิม รายของปาเต้เองก็ยังคงมีข่าวอยู่ก็จะไม่ค่อยอัปเดตเยอะเพราะว่ามัน มันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะมีเรื่องของข่าวพวกนี้เข้ามามากขนาดนั้นนะครับก็เลยจะมาอัปเดตให้ฟังกันคร่าวๆแค่นั้นเองส่วนตัวของดานิโอ ปาเรล่าก็อย่างที่ผมได้บอกตั้งแต่ในไลฟ์แล้วนะครับว่าเจ้าตัวได้มีใจครับอยากจะย้ายแต่ว่าทางฝั่งของปอโต้เองก็คุยกับเขาแล้วว่าเออย้ายใช่ไหมโอเคก็พร้อมให้ย้ายนี่แหละแต่ต้องได้รับค่าตัวไม่น้อยกว่าสองไอ้ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับโดยที่เจ้าตัวเองมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรสุดท้ายครับผมอาร์เซนอลจะต้องเล่นฟุตบอล เอฟ เอ คัพในการรอบสี่ทีมสุดท้ายเจอกันกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนยูเจอเชลซีอาร์เซนอลเจอแมนซิตี้นั่นหมายความว่าลอนดอนปะทะแมนเชสเตอร์นะครับก็คือ ทีมเมืองจากลอนดอนเจอกันกับทีมแมนเชสเตอร์ซึ่งสุดท้าย ทีมไหนจะได้เข้าชิงนะครับอาจจะเป็นลอนดอนเจอลอนดอนหรือว่าแมนเชสเตอร์เจอแมนเชสเตอร์หรือว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์กับลอนดอนก็ต้องรอดูนะครับจะต้องเตะกันวันที่ สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคมซึ่งก็จะตรงกับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับก็รอดูครับตอนนั้นขอให้นักเตะเราอย่าเจ็บแล้วกันแค่นั้นพอส่วนจะสู้กับเป๊ปได้ไม่ได้อย่าลืมว่าที่เวมบลีย์นี้เป็นถิ่นของอาร์เซนอลเรานะครับก็รอดูว่าสุดท้ายนั้นจะเป็นยังไงนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Arsenal อัปเดตประวัติจำวันนี้นะครับขอบคุณกับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอส บี ที ครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอส บี ที วันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปพรุ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องของการรีวิวนะฮะเพราะว่า Arsenal จะต้องเจอกันกับ Norwich City คืนวันพุธตอนเที่ยงคืนหรือว่า เป็นเช้าวันพฤหัสแต่ว่าคือเป็นคืนวันพุธนั่นแหละนะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะเป็นถ้าไม่พรีวิวก็อาจจะเป็นเรื่องของข่าวแต่ว่าวันนี้ผมพยายามจะอัพข่าวให้มันหมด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 ไปจะได้ลงพรีวิวแบบเต็มที่แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ